น้อมกราบสาธุครูบาบุญชุ่ม เตรียมเข้าถ้ำปิดวาจา บำเพ็ญเพียรจิตนาน 3 ปี 3 เดือน เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พลเอกสุทัศน์ จารุมณี ประธานมูลนิธิดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เปิดเผยว่าทางมูลนิธิดอยเวียงแก้ว ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยความเห็นชอบของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร เพื่อส่งเสริมการศึกษาอบรมเผยแพร่พระธรรมและการสาธารณกุศล ทั้งนี้ทางมูลนิธิดอยเวียงแก้วจะได้ร่วมกับศิษยานุศิษย์จัดงานบำเพ็ญกุศลรดน้ำดำหัวและขอพรจากพระครูบาบุญชุ่มเนื่องในโอกาสประเพณีมหาสงกรานต์วันที่ 4-5 เมษายนนี้ณสถานปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้วเพื่อให้พุทธบริษัทศรัทธาสาธุชนและศิษยานุศิษย์ได้น้อมแสดงมุทิตาจิตบำเพ็ญบุญและประกอบการสาธารณกุศลโดยพระครูบาบุญชุ่มจะแสดงธรรมมอบของที่ระลึกบริจาคทานและอนุโมทนาบุญกุศลแด่ผู้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิดอยเวียงแก้วก่อนที่พระครูบาบุญชุ่มจะเดินทางไปบำเพ็ญเพียรภาวนาในถ้ำณประเทศเมียนมาเป็นเวลา 3 ปี 3 เดือน ทั้งนี้คณะกรรมการมูลนิธิดอยเวียงแก้วได้เตรียมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและดำเนินมาตรการอย่างเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยในด้านต่างๆให้กับผู้ที่เดินทางมาร่วมงานคาดว่าจะมีจำนวนหลายหมื่นคนทางมูลนิธิได้เตรียมความพร้อมไว้ทุกด้านแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ